อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร ในปัจจุบันนี้ปฏิเสธบ่ได้ว่าอยู่ในภูมิภาคอาเซียน หลายประเทศ มีการดำเนินการจัดซื้อจัดหาหรือว่าการสะสมระบบอาวุธแบบต่างๆ เป็นจำนวนหลายยิ่งขึ้น หลังจากที่เกิดบทเรียนความขัดแย้งในหลายๆสมรภูมิความขัดแย้งบ่ว่าจะเป็นสงครามตะวันออกกลาง ตลอดถึงสงครามระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน รวมทั้งปฏิบัติการของทางกองทัพสหรัฐ ในการบุกเวเนซุเอลา เฮ็ดให้หลายประเทศนั้นให้ความสำคัญในการหันมาเสริมศักยภาพความเข้มแข็งให้กับกองทัพของตนเอง เพื่อเป็นการปกป้องอธิปไตยและก็ผลประโยชน์ต่างๆของตน ด้วยการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธหลายรุ่นเข้ามาประจำการ ซึ่งอยู่ในภูมิภาคอาเซียน ในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าบ่น้อยหน้าภูมิภาคอื่นๆเช่นเดียวกัน นอกจากจะมีการจัดซื้อจัดหาระบบอาวุธเข้ามาประจำการแล้ว บางประเทศก็ยังหันมาค้นคว้าวิจัยและพัฒนาระบบอาวุธขึ้นมาใช้งานเอง แต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับเรื่องราวของกองทัพไทย ในการจัดซื้อจัดหาระบบป้องกันภัยในอากาศประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะแม่นระบบของทางสหรัฐก็คือระบบแบบ Patriot หรือว่า Patriot ซึ่งเป็นระบบป้องกัน ที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายในกลุ่มประเทศตะวันตก โดยเฉพาะแม่นกลุ่มประเทศนาโตที่นำโดยสหรัฐ และถึงแม้ว่าในปัจจุบันกองทัพของไทยนั้นจะยังบ่ทันมีการประจำการระบบดังกล่าวนี้ ซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็อาจจะสามารถคาดเดาได้ว่าสาเหตุหลักๆ ที่กองทัพของไทยยังบ่มีการประจำการหรือจัดซื้อระบบ Patriot มาจากสาเหตุอันใด ซึ่งหลักๆก็คือราคาค่าใช้จ่ายของ Patriot นั้นสูง แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ยังประกอบมีเหตุผลอีกหลายๆปัจจัย ที่เฮ็ดให้กองทัพของไทยยังบ่มีการจัดซื้อระบบ Patriot โดยกองทัพของไทยนั้นรู้ดีว่าระบบป้องกันภัยในอากาศแบบ Patriot ของสหรัฐเป็นหนึ่งในระบบที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดแบบหนึ่ง ที่ทางสหรัฐนั้นไว้วางใจ มีการพัฒนามาอย่างยาวนานและก็อัปเกรดเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นระบบป้องกันภัยในอากาศที่มีระบบเรดาร์ที่ทันสมัย ซึ่งสามารถกวดจับได้ไกลเกือบพันกิโลเมตร และนอกจากนี้ระบบจรวดของ Patriot ก็มีหลายเวอร์ชันแตกต่างกันที่ถูกผลิตขึ้นมาใช้งานสำหรับการสกัดกั้นเป้าหมายคนละแบบ ซึ่งมีทั้งแบบระยะสั้นระยะกลางและก็แบบระยะไกล ผลงานที่โดดเด่นของระบบดังกล่าวก็คือการนำใช้อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง และก็สมรภูมิความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน มันสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธรวมทั้งขีปนาวุธขับไล่จากฝั่งของทางรัสเซียได้เป็นจำนวนหลายในการใช้งานจริง ซึ่งแน่นอนว่าการติดตั้งการนำใช้ระบบดังกล่าวของกองทัพไทย มันจะเป็นผลดีหลายกว่าผลเสียอย่างแน่นอน แต่สาเหตุที่เฮ็ดให้กองทัพของไทย ปัจจุบันยังบ่มีการจัดหาระบบ Patriot มันก็เกิดจากสองสาเหตุหลักๆ สาเหตุที่หนึ่งก็ดังที่ท่านผู้ชมหลายคนนั้นฮู้ ก็คือระบบ Patriot เป็นระบบป้องกันภัยอากาศที่มีราคาที่สูงลิบลิ่ว หนึ่งระบบหรือหนึ่งแบตเตอรี่มีราคากว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามจุดห้า หมื่นล้านบาท ซึ่งเป็นราคาที่สูง สูงกว่าระบบป้องกันภัยอากาศในฝั่งของจีนแบบ เอฟ เค สาม ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าซื้อระบบ Patriot หนึ่งระบบจะสามารถจัดซื้อระบบ เอฟ เค สาม ของจีนได้ ขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ประมาณห้าระบบ ซึ่งมันแตกต่างกันหลายเท่า และนอกจากนี้ลูกจรวดมิสไซล์ของตัวระบบ Patriot นั่นก็ยังมีราคาที่สูง โดยเฉพาะแมนรุ่นใหม่ล่าสุดแบบ แพล็ก สาม เอ็ม เอส อี หนึ่งลูกมีราคาอยู่ที่ประมาณ หก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบประมาณ สองร้อย ล้านบาทต่อลูก ปัญหาที่สำคัญก็คือถ้าหากว่ากองทัพของไทยประจำการระบบดังกล่าวและก็เปิดนำใช้ระบบ Patriot ยิงจรวดที่มีราคา หก ล้านไปสกัดกั้นโดรนที่มีราคาอยู่ที่หลักหมื่น มันจะเป็นการสิ้นเปลืองที่สุดสำหรับกองทัพของไทย เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการสกัดกั้นแต่ละครั้งของ Patriot จะต้องเป็นเป้าหมายที่มีความสำคัญ เป็นเป้าหมายที่มีคุณค่าและก็มีราคาที่แพงกว่าลูกจรวดของมัน ซึ่งบทเรียนที่เราได้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือสมรภูมิความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศยูเครน ที่ทางด้านรัสเซียหันมาใช้กลยุทธ์ใช้โดรนราคาถูก เพื่อไปตัดกำลังระบบป้องกันภัยอากาศแบบ Patriot ของทางยูเครน ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี่สร้างความสิ้นเปลืองให้กับกองทัพยูเครนและก็พันธมิตรนาโตอย่างมหาศาล จนส่งผลให้พวกเขาจำเป็นที่ต้องมีการสอบหาระบบป้องกันภัยอากาศรุ่นเก่าและก็ในยุคโซเวียตที่มีราคาที่ถูกนำใช้ควบคู่กันกับระบบ Patriot ของทางสหรัฐ เพราะถ้าหากว่านำใช้แต่ระบบดังกล่าว ถ้าหากต้องเผชิญหน้ากันกับสงครามแบบระยะยาว นาโตจะประสบกับปัญหาด้านของการขาดแคลนงบประมาณ หรือการผลิตลูกจรวดนั่นก็อาจจะบ่ทันการ ถ้าหากว่าต้องเผชิญหน้ากันกับเป้าหมายที่มีราคาที่ถูกกว่า และสาเหตุประการที่สองก็คือ แนวทางหรือว่าแผนยุทธศาสตร์ในการป้องกันของกองทัพไทย ซึ่งเน้นในการตั้งรับการป้องกันแบบระยะสั้นและก็แบบระยะกลาง ในขณะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot เป็นระบบป้องกันแบบเชิงรุก ระบบดังกล่าวนี่มีระยะการกวดจับของระบบเรดาร์ที่ไกลเกือบพันกิโลเมตร ซึ่งในบางครั้งมันสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นระบบในการโจมตีทางภาคพื้นดินได้ ซึ่งสามารถเป็นภัยคุกคามต่อกับประเทศต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนได้ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot จะเป็นระบบที่ออกแบบขึ้นมาสำหรับการสกัดกั้นเป้าหมายที่เป็นประเภทของขีปนาวุธแบบ Ballistic Missile ขีปนาวุธถิ่มโตวิถีโค้งประเภท ไอ ซี บี เอ็ม เป็นส่วนใหญ่ แต่มันก็มีขีดความสามารถในการสกัดกั้นโดรนและก็เครื่องบินรบรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ได้เช่นเดียวกัน ขึ้นกับประเภทของลูกจรวดที่นำใช้แต่หน้าที่หลักๆของมันก็คือการสกัดกั้นประเภท ไอ ซี บี เอ็ม Ballistic Missile ซึ่งปัจจุบันอยู่ในภูมิภาคอาเซียน ยังบ่มีประเทศใดที่มีการนำใช้ระบบอาวุธ ในลักษณะดังกล่าว เพราะว่าอาวุธส่วนใหญ่ที่มีการนำใช้อยู่ในประเทศอ้อมรอบของไทยก็จะเป็นประเภทของเครื่องบินรบ ยู เอ วี โดรนและก็เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ และก็ประเภทของระบบจรวดหลายลำกล้องแบบระยะสั้นและก็แบบระยะกลางที่มีระยะการยิงหลักร้อย แต่ก็จะมีเพียงประเทศเดียวที่มีระบบอาวุธที่เข้าข่ายการป้องกันโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot ก็คือในฝั่งของเวียดนาม เพราะว่าพวกเขามีจรวดแบบสกัด ซึ่งมีทั้งแบบสกัด บี และก็แบบสกัด ซี ที่มีระยะการยิง สามร้อย ถึงระดับ หกร้อย กิโลเมตร ระบบดังกล่าวนี่เคยถูกนำใช้อยู่ในสมรภูมิความขัดแย้งตะวันออกกลาง และระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot ของทางสหรัฐก็เคยมีผลงานในการสกัดกั้นขีปนาวุธแบบสกัดในยุคอดีตสหภาพโซเวียต ซึ่งมันสามารถสกัดกั้นได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ในความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันไทยเองบ่ได้มีปัญหากับทางเวียดนาม และภัยคุกคามในด้านของขีปนาวุธถิ่มโตวิถีโค้งแบบสกัดนี่ก็ถือว่ายังมีน้อย เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาปัจจุบัน กองทัพของไทยถือว่ายังบ่มีความจำเป็นแต่อย่างใดในการเยียซื้อระบบ Patriot ของทางสหรัฐ แต่อีกประมาณ สิบ ปีข้างหน้า แน่นอนว่ารูปแบบหรือว่าแนวคิดในการจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพไทยนั้นอาจจะเปลี่ยนไป ระบบขั้นสูงของทางสหรัฐอย่างเช่นโต Patriot นี่อาจจะถูกนำมาพิจารณาและก็มีการจัดซื้อจัดหาเข้ามาประจำการ ซึ่งในส่วนของราคาค่าใช้จ่ายที่ว่ามันแพงๆจะบ่เป็นปัญหาสำหรับกองทัพของไทย อย่าลืมกดติดตามในช่อง เพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร